ถอดพัดลมเก่ามาทำกังหันฮะ มาดูกัน นี่นะฮะ เป็นมอเตอร์เก่า แล้วก็เสริมอีกตัวฮะ เอาไว้หมุนซ้ายขวา อ่ะ มาดูมุมกว้าง นะฮะ หมุนซ้ายขวา หน้าติดใบพัดข้างหน้าฮะ นี่นะฮะ อันนี้แพนหางครับ ฝาหม้อฮะ นี่ฮะ อ่ะ มาดูกัน เยอะ